ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เป็นผู้ชายสองคนขับรถมาคนละคันคันที่อยู่ข้างหน้าเขาบังเอิญไปมีเรื่องกับคันข้างหลังแต่ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ตอนขับรถคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปพร้อมกันนะคะจะเห็นว่ารถคันข้างหน้าก็เหมือนจอดอยู่กลางถนน
อืม เออ
คันข้างหลังมาชนแล้วแบบ
โอ้โฮเฮ้ย
เหมือนปล่อยดัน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 ไปเลยนะคะ แล้วเนี่ยเรื่องราวมันก็โอ้ที่หยุดลงนี่คือคนที่อยู่ในรถกระบะคือเสียชีวิตแล้วนะ
เหรอ
คนที่เสื้อสีฟ้าเอาปืนไปจ่อยิงค่ะคุณผู้ชม
อ้าว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ภายในซอยกำนันทินกรนะคะเป็นการยิงกันจนมีผู้เสียชีวิต นะคะถูกยิงด้วย
อุ๊ย
แล้วคนที่อยู่ในรถเนี่ยคือนายสุริยะพรทวีวัฒน์อายุ71ปีค่ะถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดที่ใต้ราวนม ปลอกกระสุนตกอยู่ด้วยนะคะ ลูกสาวของผู้ตายบอกแบบนี้ค่ะว่าพ่อเนี่ยจะมารับหลานเป็นครั้งเป็นคราวแล้วในรถคันนี้ มีหลานนั่งอยู่ด้วยนะคะหลานนั่งอยู่ที่นั่งข้างคนขับยังเล็กอยู่เลยค่ะลูกสาวบอกว่าพ่อก็ใจร้อนนะแต่ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกันแต่ฝากไปถึงคนที่ก่อเหตุค่ะว่ามีเด็กตัวเล็กๆทั้งคนอยู่ในรถทำไมถึงกล้าลงมือค่ะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าทำแบบนี้แล้วคิดว่าไปทำไปเพื่ออะไรจะขนาดนี้
อืม อืม
ตัวเห็นคร่าวๆก็อายุก็ไม่ใช่น้อยอะค่ะ
อืม
อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วเหมือนกัน เออแล้วนี่คือเด็กก็นั่งอยู่ในรถด้วย
อืม
คืออะไรอะค่ะคือคิดว่าแน่มากก็เลย คิดว่าทำได้แล้ว หรือว่าทำเป็นปกติ อยู่แล้ว หรือว่าพื้นเพเป็นนิสัยอย่างนี้อยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าคือที่มันแบบแย่สุดๆคือเด็กก็นั่งอยู่ในรถด้วย อ่ะก็ยังทำ
อื้อฮือ
ตอนนี้คงจะต้องดูแลสภาพจิตใจของน้องที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
อืม อืมใช่ค่ะ
อืม
จะสะเทือนใจตกใจขนาดไหนนะคะ แล้วก็สุดท้ายตำรวจตามจับคนที่ก่อเหตุยิงได้นะคะคือนายสมชัยว่องวิทย์เดชาอายุ63ปีไปจับได้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านนทบุรีนี่แหละค่ะไปค้นบ้านก็เจอปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุ เขาสารภาพแบบนี้ว่าเขาเป็นคนขับรถคันที่อยู่ข้างหน้านะคะแล้วผู้ตายเนี่ยที่เป็นรถกระบะคันข้างหลังที่ขับชนแล้วก็ให้เหมือนคลื่นไปข้างหน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาขับรถมาปาดหน้าก่อนก็เลยเดินลงมาจากรถแล้วมาถามว่าทำไมขับรถแบบนี้
อา
ฝั่งของผู้ตายลดกระจกลงแล้วถามว่าอยากตายเหรอ
อืม
แล้วตัวเองเนี่ยเห็นว่าเขาห้อยบัตรอยู่หน้ารถแต่ไม่รู้ว่าเป็นบัตรอะไรเนี่ยจังหวะชนแล้วนะ
อ๋อ คือคนที่ยิงคือคนเสื้อฟ้าใช่ไหมอา
สีฟ้าใช่ค่ะเนี่ยเขาวิ่งตามไปในรถแล้วเหมือนเอื้อม
ยิงคนที่ขับกระบะอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาเอื้อมไปในรถจะไปเอาบัตรว่ามันแขวนอยู่หน้ารถนี่คือบัตรอะไร
โอ้โฮ อา
อืม
ปรากฏว่าจังหวะนั้นฝั่งของผู้ตายที่ขับรถอยู่ด้วยเนี่ยเอามีดมาแทงกลางคอแล้วเขาบอกว่าดีนะที่หลบทัน
โอ้โฮ
ทำให้ผู้ตายเนี่ยขับรถ เขาก็ยังขับรถดันไปอยู่เรื่อยใช่ไหมคะ ก่อนที่จะขึ้นรถหนีกลับบ้านเขาก็ได้จ่อยิงผู้ตายในรถไปเรียบร้อยค่ะ
อื้อฮือ
จะยิงต้นขาเขาให้เขาเจ็บนั่น
เออ เออ
ก็ยิงไป
ยิงไปกี่นัด
นัดเดียวครับ
นัดเดียวแล้วเขาเป็นยังไงไหมเขาลุกล้มไปเลยฟุบไปเลยไหม
ไม่ ครับเขาก็ มองหน้าเขาบอกเดี๋ยวผมฆ่าคุณเลยนะทำเล่นนี่เล่น
หลังจากที่ยิงแล้วเนี่ยนะเขาพูดอย่างนี้อีกเหรอ
ครับ อ่า
อ่า
แล้ว สักพักเขาขับรถชนรถผม
อืมอืมอืม
ครับ ขับรถชนรถผมเลย
เอา
ครับ ผมก็วิ่งตามรถ วิ่งตามรถแล้วผมก็บิดกุญแจเขา
กุญแจเขา
แล้วผมก็ขับรถมา
อื้อฮือ
นี่เป็นคำให้การของเขาอะนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปละค่ะ
ครับ โอ้โฮ
อืมค่ะโอ้เหตุการณ์นี้มันหัวร้อนจริงๆเนาะ
อา
ค่ะ
เพราะว่าแค่ปาดหน้ากันเท่านั้นเองนะ
ครับ
ค่ะ
ร้อนกับร้อนมาเจอกัน
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ